เหลือเยอะเหลือครึ่งชั่วโมง
ใจเย็นเดินเอา ยิงไกลยิงไกลตัวออกมาแล้ว
ฟาวฟาวฟาว
เดียวเลยอาร์เซนอลน่ะ
ฟาวโกงป่ะดีโกงไหมเซนโกงไหม โกงไป
ตายพี่ใหม่
นี่ มีเตะอัดหลอกด้วย ไม่เขาบอกแล้วทหาร2 ปีวันละทางแป๊บแป๊บเห็นป่ะล่ะ ไม่ทหาร
ตาผมเนี่ยมันก็ตายไปเดียวตอนเราติดหลังเลยอะตาย
เป็นไรเปล่า เดี๋ยวเหยียบแข้งเหยียบขากันครับปิด เป็นไรไหม
ไม่โดนไม่โดน
เอายาทาก่อน
ไม่เจ็บแต่มันกระตุก
ประตูพักก่อน มาเล่นเลยเล่นเลย เฮ้ย
วางเลย
เดี๋ยว
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
เดี๋ยว
ไอ้ป้าเข่ากระแทก อะไรเปล่าไม่มีเปล่าไม่มี
โอ้โหเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
มี
โอ้ โอ้
บอลพี่ออกจากขาอ่ะ โดนอีกแล้ว
เรียบร้อยครับ แหมมัวเจ็บปั๊มโชคไปดูแผลดิ ไม่ต้องกลัวเวลาเหลือเยอะ แต่แล้วปั๊มโชค ไปนั่งคู่กันทายาเลย
ไม่เล่นก็ดีอยู่แล้วเพราะเตะบอลคืนไปเรียบร้อยเลย
นั่งคู่กันทายาเลยนี่ นั่งคู่ทายาเลย
บ้ามันปั๊บขา
ไปนู่นเลย เล่นได้อะไรเล่นได้เล่นได้เลยเวลาเหลือมีอีก เอายัง เอายังจับเวลาแล้ว
แม่ผมฟังว่าแม่งลอยขึ้นมาปล่อยใครครับ ตาย ไอ้กระป๋องที่แล้ว
ก็ปล่อยหล่นก็อยู่ไปหยิบก็ได้
ถ้าหล่นมันสองรอบไงตอนแรกมันตกใจ
เบาต้องใส่น้ำไปหน่อยนึง
ก็แบบไม่ขับตามตัวมาผมจอดลงไปเก็บอยู่
ไป
กลัวล้มไม่ใช่ใจกลัวล้มกลัวล้ม
เดี๋ยว
ไม่มีฟาว
เบียดไปเลย
โอ้โหชอบเลยสัตว์ชนเสร็จแล้วพี่เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
ใช่ล้มฟาวนะ
เดี๋ยวล้มเดี๋ยวกูฟาวไม่ได้ต้องที่มันทิ้งผมไว้
ไปเก็บหลุดแล้วนะ
ไปไหนใบแดงทำไม่พอว่ะ เหลืองไม่พอต้องใบแดงอ่ะ โอเค
ได้สไตล์พี่เลยนะ
เว้ยตายพี่จิ๊บเลยพี่จิ๊บบอก
เขามีใบนะไม่จัดใบดำกลับบ้านไปเลย ไม่ต้องอยู่แล้ว
โอ้สวย โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย โอ้ เฮ้ยแบงค์ เขาหมดกันหมดไอ้แบงค์ไม่หมดเลย
ยาก
โอ้โห
ไหนเป็น
นี่เลยเนี่ย ไอ้ฮักเกลเลยไม่หมดเลย
3 อาทิตย์อ่ะ
เฮ้ย พี่จิ๊บพี่เป็นผู้หญิง
ก็เล่นอยู่
พี่
ประมาณ เดือนละ
โอ้ย
พี่เจ็บมานั่งกับผมพี่
โอ้ วันนี้ประมาณเกือบ10 รอบแล้ว เป็นไรไหม เต๋าจบยังบอลเต๋า แต่ไทยนำอยู่ใช่ป่ะ
มองใครวะ
ชนะแล้วอย่างเงี้ย2-0เนี่ยจบแล้ว5 ทีนี่เรียบร้อยแล้วพม่าหมดสิทธิ์แล้ว แล้วพม่าเล่นบอลหนักด้วยนะพม่าแม่งเข้าบอลหนักเล่นบอลแรงพม่าเจอไทยไม่ได้เลยเรื่องเล่นบอลนี่โอ้โห
แต่ว่าทีมชาติ
มันเข้าลอยเลยอะพม่าไอ้ที่ท่ามันเตะเราใกล้ละพานเนี่ยถ้ามันเล่น
ตัว
เล่นบอลหนักพม่า
ถ่ายสายก็หยุดเลยไงเรื่องรัชชาติกำลังรุนแรงเลยเจอพม่าแม่งเหงาเลยอ่ะ
แปะ
ดี
จุดยืนเขา ลูกหากินเลยอ่ะ
ไอ้แบงค์ก็อยู่ตรงกลางอ่ะ
อย่าใช้บ่อยไหมพี่อย่าใช้บ่อย
โอ้ เท่าไหร่เนี่ย 1-0
แรงเนี่ยไม่ได้แล้ว อย่าใช้บ่อยไหม
95 บาท ไม่ถึงร้อย เด็กที่ไม่ได้คิดเงินเด็กสองคนน้อยแซมเลย เดี๋ยวอาทิตย์หน้าตีตั๋วผู้ใหญ่ดีกว่ามั้ง ไปบอกก่อนเยอะกว่าแย่มันเล่นแย่เด็กๆมันเล่น เล่นบอลเหมือนผู้ใหญ่เลยนะไอ้แตมไก่เจ
เจเหนียว
ไอ้โต๊ะอีกคนนึง
เลยที่เพิ่งของบอลไปเล่นบอลว่า เนี่ยทดเวลาไหมเนี่ย
ไม่ทดใกล้แล้วเวลาใกล้แล้ว
พี่ดำอ่ะเดี๋ยวผมกลับก่อน
เดี๋ยวพี่
ไม่ต้องทอนไม่เอาไอ้กินไม่บ่อยแล้วไอ้สปอนเซอร์
เก็บมาเลย
ขอบใจมาก ไม่กลับเลยเหรอ
กลับก่อนนะพี่
พี่สีไปไหนพี่เก๋
ไปดูลิเวอร์พูล
โอ้ดูเมื่อไหร่ก็ได้ย้อนหลังดิ
โอ้ไม่มันเลยดิ
เดียว
โอ้ยหลุดเลยหลุดเป็นเชือก
เฮ้ย
พี่กินพริกนะ พี่โอ้โห
ไปแตก เกมไปก็จะมีเปลี่ยนตัวครั้งเดียวเหลือก็ลง
ขอบใจมากแกค่อยๆขับรถไปสวัสดีครับ เฮ้ย นาทีสุดท้ายนาทีสุดท้าย นาทีสุดท้ายแล้ว
เรียกบอล
ใครโดนน้ำทำแต้ม ใครโดนน้ำอยู่ทำแต้มนะครับนาทีสุดท้ายแล้ว
บอลมันลั่นบอลมันลั่น อยู่เลย
แปลบอลเล่นก่อน มันมาตอนมันเตะเล่นยังไงมันก็ไม่เกิด
นาทีสุดท้ายแล้วนะครับ ยัง ระวังแข้งขากัน โอ้ยป๊อปยอม ป๊อปยอมเลยป๊อปเรา ลูกตายนะครับลูกตาย ลูกตายนะครับ เอ้ยลูกตายนะครับลูกตาย ข้าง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 สองทีมเตรียมเฮ้ยไม่ใช่ทีมเดียวดีกว่า
ลงแล้ว
โอ้เพิ่งออกมาเมื่อกี้ ลูกตายนะครับลูกตายนะครับ ออกสองทีมเฉย ไม่ออกทีมเดียวเพราะว่านิ้วมันนำสองลูก นิ้วนำสองลูก แทนพี่เลยพี่ไม่ไหว เฮ้ย เป้น่ะเป้อยู่พี่จิ๊บเลยเป้อยู่พี่จิ๊บเพราะว่าเก๋ไปแล้วอยู่พี่จิ๊บอยู่พี่จิ๊บเลย
เก๋กลับแล้วเหรอ
เก๋กลับแล้วไม่ไหว ไม่พี่อยู่ผมไม่เจ็บเท่าไหร่อยู่ที่ภู
ฟังเลย หันตูด หันตูด เร็วๆดิ
บางบอลดิ เอายิงแรงเดียวเลยอ่ะ
ยามอ่ะพี่ทำลงที่ไหน
พี่ไม่ไหวพี่พัก
ไหนจะลงที่สองไม่มีคน
เหลือกี่คนอย่างนั้นทีนี้ ทุ่ม 20เอ้ย สองทุ่ม 20เหลือ20เหลือ20ประมาณ25 นาทีอ่ะเหลืออยู่ประมาณ25 นาที 15 นาทีประมาณ15 นาที15 นาทีในกลางผมเร็ว15 นาที 15 นาที
เสื้อมือ
ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ไม่รู้เรื่องเลย ไม่แล้วก็